โอเคค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องราวที่แสนพิเศษค่ะของชาว Smiley นะคะด้อมแห่งรอยยิ้มของน้องชาล็อตออสตินค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นวันเกิดนะ ครบรอบ1 ปีที่อยู่ด้วยกันมาค่ะ สำหรับด้อมของน้องแล้วก็ตัวน้องนี่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ยังเป็นวันที่น้องชาล็อตค่ะ ตั้งชื่อให้ชาว Smiley ไว้ใช้เรียกแฟนคลับของตัวเองอีกด้วย หลายๆ คนอาจจะมีความสงสัยว่าเอส Smiley คืออะไรจริงๆคำมันค่อนข้างที่จะตรงตัวอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าความหมายที่น้องให้ไว้ก็คือ เพราะทุกคนคือรอยยิ้มของกันและกัน รวมทั้งอยากให้ทุกคนอยู่เป็นรอยยิ้มของกันและกันแบบนี้ไปนานๆอีกด้วย นี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ งานนี้ค่ะเหล่าชาว Smiley นะคะ ก็ไม่รอช้ารีบพากันแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องชาล็อตนะคะ แล้วก็ได้มีการบอกรักค่ะ ผ่านกับแฮชแท็กนี้ค่ะ One Year Smiley of Charlotte นั่นเอง นี่เลยนะคะ ส่วนหัวหน้าด้อมค่ะ อย่างน้องชาล็อตก็ได้ลงภาพใส่ชุดสีเหลืองค่ะ พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่แสนสดใสนะคะ แล้วก็มีข้อความส่งถึงแฟนคลับค่ะว่า เรามีความสุขที่ชีวิตนี้ได้มีพวกแกนะ แล้วก็แฮชแท็กค่ะ One Year Smile Smiley of Charlotte นั่นเองทุกคน โอ้ น่ารักมากเลย แล้วเขาเป็นรอยยิ้มให้กันแล้วกันจริงๆนะแม่ เขาเป็นพลังบวกให้กันจริง ๆ นี่นะคะ เป็นไงน้อง
ก็คือชุดนี้คือสวยนะ
โอ้แล้วน้องคือตั้งใจใส่สีเหลือง
อ่า
โอ้ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยทั้งคู่นะคะ ทั้งพี่อิงฟ้าแล้วก็น้องชาล็อตเนี่ยก็มีงานคู่กันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะมีการไลฟ์สดขายของที่สยามสแควร์ค่ะ งานนี้มีแฟนคลับนะคะ ไปให้กำลังใจกันแบบเพียบเลยทีเดียวเนาะซึ่งพี่อิงฟ้าเนี่ยก็ได้มีการลงรูปใน Twitter ด้วยค่ะทุกคนน่ารักน่ารักกันไปนะจ๊ะส่วนทางด้านน้องชาล็อตก็ได้ลงรูปคู่กับพี่อิงฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เป็นภาพที่ถ่ายจากด้านหลังนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีการเขียนแฮชแท็กด้วยนะ มีการเขียนข้อความว่า Happy 1.6 to EngLot ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันครบรอบ 1 ปี 6 เดือนของอิงล็อตนั่นเอง oh no จริง ๆ นะทุกคนค่ะ ซึ่ง live ในครั้งนี้ต้องบอกว่ามีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดจริง ๆ ถ้าใครได้ไปดูเป็นยังไง <laughs> มีจุบกัน มีฟัดกัน มีกอดกัน มีก่ายกัน <laughs> มีทุกอย่างจริง ๆ ทุกคนจ๋า น่ารักมาก ๆ เลย เออ เป็นไงแม่ นี่ไงเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้เออ
อื
ใครว่าอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ไม่จริงหอมหัวกันเข้าไปใหญ่
ม
<laughs> ตายแล้วอ้อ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 ความหมั่นเคี้ยวอะเนาะเข้าใจได้นะคะ แต่ว่ามันมีช็อตหนึ่งตลกมากเลยที่เขาเหมือนแบบเอาอะไรมากั้นใช่ไหมแม่
ครับ
เหมือนเป็น feel เหมือนฟิวเจอร์บอร์ดสีดำอะไรอย่างเงี้ยมากั้นเลยเขาก็ใกล้กันไงพอใกล้กันเสร็จเขาก็มีการแซวกันแบบ
อ่าอ่า
ใครทอดหมูอะไรอย่างเงี้ย
อื
<laughs> น่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ก็มีการดันแฮชแท็กของทางลูกค้าด้วยนะคะทุกคนค่ะ ทะลุ 2 ล้านทวิตตามที่ลูกค้าเขาขออีกด้วยนี่เลยค่ะ Five Tiger X อิงล็อตนี่นะ ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือทวิตก็คือไปกันไกลมากเลย 2 ล้านกว่าแล้วแม่
โอ
ตอน้นี้นะคะ เอาเป็นว่าแบรนด์ไหนอยากปังแบบนี้ จ้างสิจ๊ะ
อื
<laughs> ทั้งคู่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผม
ม คนเยอะมากเลยนะนี่นะดูดิโห
คนเยอะมากแล้วหลายคนก็แซวว่าสรุปว่าชานมหรือว่าอิงลอดที่หวานกว่ากัน
อ่า
สรุปอะไรแม่
เราว่าหวานคนละแบบ
<laughs> รอด
พูดถึงก็อยากกินขึ้นมาเลยนะ
พูดถึงก็อยากกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องกินแล้ว
อ่ากับชานม
กินแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะแม่
นี่เลยกับของเขาเลยนะ
ใช่ถูกต้องนะคะ ทุกคนจ๋า เอาฟิวเจอร์บอร์ดมากั้นแล้วก็
อ่า
เขาทอดหมูไปแล้วเราทอดอะไรดีใครทอดไก่
เรา อ่าใครทอดเฟรนช์ฟราย
หิวแหละ แต่ละเมนูนะคะ ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะที่นะตอนนี้ก็ยังคงติดเทรนด์ X อันดับที่ 1 อยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า
Okay.
ไปดูความน่ารักกันได้เลย มีแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับผม